ครับ สวีดัส สวัสดีนะทุกคน อยู่กับผมในช่องไดวูนะครับผมนะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครอบครัวและสมาชิกใหม่ๆ ของช่องเรานะครับ ก็ขอเปิดตัวช่องนี้อย่างเป็นทางการ กึ่งไม่เป็นทางการ และเป็นทางการ อ่ะ ช่างมันเถอะ อย่าไปสนใจ เฮ้ย นี่เป็นสิวอ่ะ ช่างมันเถอะครับ เห็นนี่ไหม หัวโล้น เออ หัวโล้น อย่าล้อนะครับ อย่าล้อ อย่าล้อว่าเป็นหนอนหัวโล้น ไม่ใช่นะครับ หนอนหัวโล้น ไม่เอานะครับ อย่าบูลลี่ครับผม ไม่เป็นไร หัวโล้นไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ช่องนี้ก็คือช่อง เฮ้ ไปเข้าช่องได้ไงฮะ เข้าช่องไปเลยดีกว่า ช่องนี้ก็เป็นช่องที่เราจะมอบความมัน ความสนุก ความบันเทิง และความฮาให้กับทุกๆ ท่านนะครับผมนะ ให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นต์มาก็แล้วกัน แต่คลิปนี้เราไปดูกันเลยนะครับ ผมจะไปแกล้งเพื่อนนะครับทุกคน เพื่อนผมเนี่ยเหรอ มันเป็นใครเนี่ยเหรอ มันก็เป็นทีมงานในช่องผมนี่แหละครับ ผมก็จะไปแกล้งมัน เออ แกล้งทำไมเหรอ แกล้งทำไมเหรอ ผมก็ไม่รู้จุดประสงค์แกล้งเพื่ออะไร แต่เดี๋ยว เป็นสิวอ่ะ ไม่หล่อเลย โอ้โห เป็นหัวโล้นไหม นี่อย่างกับไซตามะ เอ้ย ยังโคตรเหมือนนะครับทุกคน เอ้ย จุดประสงค์ที่ผมจะแกล้งมันน่ะเหรอ กวนตีน เออ อาบน้ำแล้ว กวนตีนมากเลย แต่อาบน้ำมาแล้วเนี่ย ดูดิ อะ อาบน้ำกวนตีนตรงไหนใช่ไหม มันไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นคือทุกคนยังไม่อาบน้ำ เออ ตอนนี้ทุกคนยังไม่อาบน้ำ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับทุกคน แล้วทุกคนก็ยังไม่ได้ไปอาบน้ำ ฝนเพิ่งตกนะครับ แต่มันไปอาบน้ำก่อนเพื่อน ซึ่งเวลาจะแกล้งใครเราก็ต้องแกล้งให้หัวร้อนใช่ไหมล่ะ มันไปอาบน้ำกับเพื่อน พอเราแกล้งมัน มันเปื้อน มันก็ต้องหัวร้อน เออ เป็นไง เป็นไง ความคิดล้ำเลิศ ฮา โคตรฮา เป็นไง ไปลุยกันเลย อย่าพูดพร่ำทำเพลงเยอะ ดูหัวครับ ดูหัว โอ้โห หัวโล้นแม่งโคตรน่าตบ คิ้วก็ไม่มีครับ อย่าเลย อย่าบูลลี่นะครับ อย่าตบ หวังว่ามันจะไม่ตบผมนะ ไปกันเลย ไป แต่ก่อนที่จะไปนะครับ ผมอยากบอกกับทุกคนว่า ไม่เกี่ยวกับหัวครับ ไม่เกี่ยวกับหัว แต่อยากจะบอกกับทุกคนว่า ก่อนจะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พวกช่องไดวูของเราด้วยนะครับผมนะ ไดวูคืออะไรเหรอ เป็นหมาป่าโบราณครับผม ไปเซิร์ชดูใน Google นะครับ ไดวู ไปเลย ไปกันได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กูจะพูดเบาทำไมวะ กลัวได้ยินไง ไม่มีใครได้ยิน อยู่คนเดียว เออ พูดคนเดียวก็เป็น ไปกันเถอะ ทุกคนครับ ตอนนี้ ดูดิ มันไม่อยู่ครับ ผมแอบ ผมบอกมันไปซื้อเป๊ปซี่ครับ อยู่ไปอยู่ครับ ทุกคน
ดูนะครับ วันนี้จะมา
ใคร
กาลู
เดี๋ยวมันขับรถมา เป๊ะ เต็มหัว
ใช่ครับ
ดูหัว หัวโล้นครับ ไม่ต้องตกใจ ไป ไปกันเลย นี่ไม่ใช่พระนะเนี่ย ตอนนี้เหยื่อของเราก็มาแล้วครับทุกคน นะครับ อันนี้เหยื่อ อันนี้ก็ไปซื้อน้ำเป๊ปซี่มาแล้วนะครับทุกคน เราก็จะมาทำแกล้งกันเลยนะครับ
เอาไว้กูกินนะ
ไม่อย่างไง ยังเกี่ยวก็อย่างไง
บ่
เอาเป็นไรเนี่ย ดูครับ เราก็จะไปผสมน้ำโค้กกันเลยนะครับทุกคน ไปกันเลย ไม่ใช่ดิ เป๊ปซี่ เออ ไปกันเลย
6 months later.
ดูทุกคน อี โอ้ ดูผ้า โอ้ เขาพาไปเซ็ตผ้า โอ้ ทุกคนดูดิ โอ้
ว่าเลยเหรอ
เป็นไง เป็นไง อาบน้ำก่อนเพื่อนแล้วทุกคน นี่คือโฉมหน้าคนอาบน้ำก่อนเพื่อนครับทุกคน เตรียม เตรียม ดู
ถ้าใครอยากให้เอาคืนบอกหนึ่งมาครับ คอมเมนต์มาเลย
หัวร้อนครับ เอาหัวร้อนนิดหน่อยครับ
ดูครับ สุดจัดอะครับ ไอ้รูบักจัด
เอ๊ะ
นี่ นี่ นี่ระเบิด
เป็นไงครับ ไปดูดิ ดู ไปหันหลังหน่อยครับ เป็นไงก็เปื้อนแล้ว ดูครับทุกคน โอ้โห ไม่ต้องสืบครับ ไม่ต้องสืบ ทรงนี้ไม่ต้องสืบครับผมทุกคน
เราก็สืบหัว
เดี๋ยวไม่เต็มหัวครับโอ้ แต่ว่าแผนการเราเกือบไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ามันรู้ทันนะครับ แต่สุดท้ายก็สำเร็จนะครับทุกคน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เราคลิปนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ก็เป็นการแกล้งแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ แบบแกล้งกันเล่นๆนะครับ ก็มีหัวร้อนนิดหน่อยครับ แต่ดราม่านะครับ กาลูบอกว่าใครอยากให้เอาคืน กดถูกใจบวกหนึ่งมานะครับทุกคน เม้นใต้คลิปนะครับ ดูหลังครับ โอ้ยแก่ขาว เอ้ย ดูครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องไดวูฟด้วยนะครับผมนะ ไปแล้วครับ ดูหัวโล้น ดีนะไม่โดนนะ ผมไม่โดนนะ ผมโดนเนี่ย ไข่ไม่ติดหัวครับ เพราะว่าหัวโล้น ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ